การเพื่อน
ว่า
คนนั้นแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ
คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่
เชี่ย
มึงมีช่องทางการติดต่อปะวะ
เฮียกูไม่มีว่ะมึงลองหาดูดิ
สงสัยกูต้องไปหาซะละ แม่งน่ารักไม่ไหวเลยว่ะ
จริงไอ้เฮีย
เหี้ยสุดๆ
ฉันเองก็ไม่รู้สิ เจอเธอมาก็หลายที เธอดูน่ารักและหลายจริง Oh babe ให้ตายสิรบกวนส่งยิ้มให้ผมทีจะเก็บรักษาไว้ให้ดี You so cute and for me แค่เธอเป็นเธอก็พอดี
ก็อยากรู้จักแต่ไม่ถนัดจะทักทาย เวลาสบตามันเหมือนกับผมจะชักตาย แอบเขินนิดถึงอยากชิดระดับกาย ความรู้สึกดีคุณคงไม่คิดจะทำลาย ไม่ได้พูดอวยแต่เธอสวยไปหมด ผิวพรรณนุ่มนวลชวนให้เข้าไปซบ แววตางดงามมากกว่าอยู่ในปก โดยรวมความน่ารักไม่มีอะไรให้ลด ต้องขอโทษก่อนที่ผมไม่ใช่คนดัง ไม่ได้หล่อจนคุณอยากจะชมจัง แต่ถ้ามียานอยากพาคุณไปชมจันทร์ให้มันมีแค่ผมกับคุณนั่งอยู่ตรงนั้น คงจะดีไปอีกถ้าผมจีบคุณติด ได้คบหาแบบไม่มีท่าจะหวุดหวิด เขาบอกผมเลวมันแค่เรื่องซุบซิบ เพราะว่าเรื่องความรักผมไม่มีตุกติก ที่พูดทั้งหมดยังไงก็จริง
ยังไงก็จริง
ที่หนึ่งในใจยังไงตัวเธอก็ win
ยังไงก็วิน
ถ้าเราจับมือกันเดินยังไงก็ฟิน
ยังไงก็ฟิน
บอกกามเทพยังไงคนนี้ก็ยิง
ว้าว
ฉันเองก็ไม่รู้สิ เจอเธอมาก็หลายที เธอดูน่ารักและหลายจริง Oh babe ให้ตายสิรบกวนส่งยิ้มให้ผมทีจะเก็บรักษาไว้ให้ดี You so cute and for me แค่เธอเป็นเธอก็พอดี
ให้ผม take care ดูแลแบบใกล้ชิด ส่วนไอ้เรื่องเลวร้ายคุณอย่าได้ไปคิดของอบอุ่นที่มอบให้ ยังไงก็ไม่บิด เจอเธอยามใดมีแรงใจข้างในจิต คงไม่ผิดที่ชายหนุ่มจะมอบรักให้อับสรและลงเรือลำเดียวกันเพื่อสัญจร โดยไม่หันหัวเรือเพื่อกลับย้อน แค่เปรียบให้เธอรู้ว่าจะอยู่และประคอง นั่งฝันนอนเพ้อถึงเธออยู่ประจำ ทำไมตอนเจอผมถึงเขินแบบฉับพลัน คงเพราะเสน่ห์เธอเทออกไม่ระวัง เหมือนฉีดสเปรย์น้ำหอมล้อมให้รักกัน เธอทำผมยอมอยากจะลองดูอีกที ถึงความตรงเราสองคนจะลิบหลี่ ผมก็พร้อมเชื่อมเข้าให้รอยเว้ามันมิดชิด และช่วยมั่นใจผมเพิ่มขึ้นอีกนิดนิด ไม่อยากเวียนเป็นเพียงคนเฝ้ามอง
คนเฝ้ามอง
และอยากเปลี่ยนให้เคียงเป็นเจ้าของแค่เปล่งเสียงและเขียนเธอเข้ากร
เป็นเจ้าของ เธอเข้าก่อน
ทิ้งท้ายไว้เพียงเธอขึ้นเตียงและเข้านอน
ว้าว
ฉันเองก็ไม่รู้สิ เจอเธอมาก็หลายที เธอดูน่ารักและหลายจริง Oh baby ให้ตายสิรบกวนส่งยิ้มให้ผมทีจะเก็บรักษาไว้ให้ดี You so cute and for me แค่เธอเป็นเธอก็พอดี baby.